สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะมาสุ่มแกล้งผู้เล่น Free Fire นะครับทุกคนซึ่งผมจะให้แฟนผมเนี่ยเป็นคนพูดว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำการบ้านเลยนะครับผมก็คำว่าการบ้านเนี่ยมีอยู่สองแบบนะครับแบบเด็กแล้วก็แบบผู้ใหญ่นะซึ่งผมหมายถึงว่าแบบเด็กนะครับในการแกล้งของผมนะฮะแต่ว่าผู้เล่น
Okay.
Free Fire เนี่ยถ้าเขาได้ยินแล้วเขาจะคิดเป็นแบบไหนนะครับส่วนใหญ่นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะทะลึ่งนิดหน่อยนะครับมีคำหยาบเล็กน้อยนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับมาเดี๋ยวเราเข้าห้องกันเลยทุกคน
Okay.
เริ่มเกมไปแล้วทำไมมีแต่เริ่มเกมไปแล้ววะเดี๋ยวเราเชิญเข้าห้องแชทเราบ้างนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มีหมีบ้างไหมหมีหมีหมี
มีใคร
ไม่เฮีย
นี่ไงคนนี้ไงพี่ป้าป่านี่ไง
หยอกหยอก บ้าก็มีผัวเลยไหมอ่ะแล้วผมเนี่ย
พี่ก็พี่ก็มีเมียแล้วพี่ป่อมีเนี่ยใช่ปะ
ไหนอ่ะเนมี่เนี่ย
ใช่
อ๋อเนมี่เหรอ
เอง
Okay.
ครับได้เลยพี่
ฮะ
ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ทำกันบ้านเลยอะ
เออทำไมทำไมไม่ทำการบ้านอ่ะหนูไอ้ยา
เรามาถามอะไรตอนนี้เล่นเกมอยู่
เอาละ
ก็ไปทำการบ้านก่อนดิ
กันบ้าน
ผมเรียนมาพี่ผมครูให้การบ้านมา
ไหนอ่ะ ไหนคนคนไหนพูดนี่
ใช่ครับ
มหาเทพไก่ครับผมหัวห้อง
โอ้ อ๋อโอเคผมเอฟเลยนะ
ครับครับ
ไปทำการบ้านให้เมียก่อนไม่อ่ะ
นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่การบ้านนั้นพี่ผมอันนี้โรงเรียนครูให้การบ้านมา
เป็น เป็นโบ้บ้านไม่ไม่ทำการบ้านให้เมียโอ้โห
ใช่พี่ไม่ไม่ได้ทำการบ้านเลยผมไม่ทำละการบ้านผมค่อยทำหลังจากเกมนี้แล้วกัน
ดึกๆใช่ไหม
ใช่พี่รอมืดๆหน่อย
อย่าลืมอย่าลืมปิดเสียงไม้นะเดี๋ยวเงียบตามไม่พูดพูดเล่นพูดเล่น
โอ้แต่ละคนสภาพ
เบาพี่เบาเบาพี่เบา
ผมไปหาอีดีกว่าผมเริ่มเงียบแล้วนี่
<laughs>
ก่อนที่เราจะรับชมคลิปนะครับวันนี้ผมก็มีเว็บมาแนะนำสายสุ่มสายวัดดวงนะครับก็คือเว็บ สี่สิบแปด เพนั่นเองถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะฮะเป็นเว็บที่การเงินถึงนะครับจ่ายจริงไม่มีโกงไม่มีเกียนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาฮะถ้าใครสนใจนะครับสามารถมาสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้ส่วนวิธีการเติมเงินนะครับผมแนะนำเป็น True Wallet นะครับน่าจะง่ายที่สุดแล้วเติมไปเบอร์นี้เลยนะครับแล้วก็สังเกตเลขอ้างอิงนะครับนำเลขอ้างอิงเนี่ยมากรอกที่ช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันการเติมเงินไปได้เลยนะครับรออีกแป๊บนึงเครดิตก็เข้าแล้วส่วนเกมที่ผมแนะนำนะครับเป็นเกมสุ่มเพชร
Okay.
Free Fire นะครับก็สำหรับคอ Free Fire โดยเฉพาะนะฮะมาเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะครับไปฮะรอบแรกยังไงเอาฮะรอบแรกก็มาเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับเดี๋ยวจะสุ่มให้ดูเรื่อยๆ
Okay.
ยังไงมาเอา สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด เพชรเอาดิเลิกฮะได้แล้วต้องเลิกนะครับถ้าใครสนใจนะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม
มาฮะท่านผู้ชมฮะห้องต่อไปนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นชุดไททันบ้างฮัลโหลสวัสดีครับ
ว่าไงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Okay.
แก้ผ้ามาเลยอะ
ไม่มีสาวเลยเหรอพี่
หาเหมือนกันครับเนี่ยได้
เอง
อ๋อฮะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำกันบ้านเลยอะ
หึเสียงใครอะแม่ไง
มาเรีย
ไปทำการบ้านก่อนก็ได้วัยรุ่นเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตี
ทำการบ้าน
ไม่พี่การบ้านที่ครูสั่งพี่ เดี๋ยวเขาทำเขายังไม่อยากทำตอนนี้
เรียนอันนี้จบยังอ่ะ
อ่าผมอยู่มห้าพี่
อ๋อเฮ้ยใกล้จบเลยว่า
ใช่พี่ใกล้ใกล้ละ
จบแล้วจะไปต่อไหนเนี่ยมหาลัยอะ
ผมว่าจะราชภัฏแถวบ้านผมนี่แหละ แล้วพี่เรียนจบแล้วใช่ปะ
จบอะครับ
พี่
ปอเอกครับ
อ๋อฮะ ปริญญาเอกแล้วเหรอ
ครับผม
พี่อายุหกสิบแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่บ้าไงสามสิบเจ็ดเอง
อ๋อ <laughs> จริงเหรอพี่อายุสามเจ็ดเลยเหรอแล้วพี่จบปริญญาเอกจริงๆเหรอครับ
ใช่ครับแต่ว่า
สุดยอด
ธุรกิจที่ว่าลงไว้ก็คือจะขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
ฮะ จริงปะเนี่ยพี่
ล้อเล่น จริงก็บ้าแล้ว
เรียนปริญญาเอกมาขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
เล่นมาน้องเล่นมา
เดี๋ยวผมว่าไปทำการบ้านก่อนดีกว่าพี่
โอ้โหโอเคโอเคครับ
เองพูดอะไรเขาเปิดใหม่ด้วยนั่นน่ะ พี่เขาเข้าใจผิดทำไง
เสียหายเลย เสียหายเลยไง
บ้านไงเธอทุกคนก็ต้องทำการบ้านนะ
อ๋อหมายถึงทำการบ้านอีกอย่างหนึ่ง
ใช่พี่
ก็จัดเลยดีรออะไรอ่ะน้องชาย
อ่ะรออะไรล่ะ ทอด
แล้วก็ไปเลย
<laughs> รอเล่นนี่รอเล่นไปพี่ผมไปแล้วนะครับ
โอเคครับบ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับพี่ โอเคครับท่านผู้ชมครับต่อไปนะครับเราจะไปป่วนผู้เล่นในเกมนะครับมาดูกันว่าตอนเราเล่นเกมอยู่นะครับแล้วอยู่ดีๆแฟนเรามาพูดว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำการบ้านเลยนะครับเพื่อนในเกมเราจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับเขาจะให้เราไปทำการบ้านหรือเปล่านะฮะตอนเล่นเกมอยู่นะมาดูกันนะครับทุกคน ลงไหนดีครับพี่ลงไหนดีครับ
ถึงวะ
ได้เบิร์ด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 
ร้านร้านสกีใช่ปะจัดไปเพ่ ถึงไหมเนี่ย มีตัวไปพี่มีตัวไป แต่มันลงทุ่งหญ้ามันลงทุ่งหญ้า
เนี่ย เราก็ลงทุ่งยากันเลย ไอ้เหี้ยผมไปไหนไม่ได้แล้ว
ใช่เหรอพี่อุ้ยเราโดนยิงหลังแน่เลยพี่
ผมต้องงัด ผมต้องงัด ผมต้องงัดหน้ามันก่อน ตรงผมเลย
ข้างหน้าตีหนึ่งนะพี่ร้านสกีอะพี่อย่าเพิ่งวิ่งไปนะเราฟาร์มของทุ่งหญ้าก่อนอุ้ยพี่ใจเย็นนะ เอ้า ผมไม่มีปืนด้วย
มัน
ได้แล้วพี่ผมได้แล้ว
โอ้โหว่ะ
พี่ใจเย็นพี่
อุ้ย นี่ไง หลังรถหลังรถ
โอเคพี่
แล้วกลับไปตรง
หัวแตกพี่หัวแตกหนึ่ง
สวยครับ วิ่งไปหาพี่ละ เดี๋ยวผมวิ่งช่วยวิ่งช่วย
พี่ครับผมพี่ครับผม
เอ้าพี่ไปเอานั่นเลย
โอเคพี่ผมเอาไอพีก่อน
เอ็มพีสี่ศูนย์
บนไหนอะ
พี่ระวังข้างหน้านะ
นะพี่
วิ่งออกหลังมาแล้ว
น่าจะบ้านแดงๆนะพี่ได้ยินเสียงอยู่
ร่วงเอ้ยมีตัวมามีตัวมา
สวยพี่
บ้านเข้าไปบ้านเขียว บ้านเขียวข้างหลัง
บ้านเขียวหน้าเราเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เขาหัวพี่เขาหัว
นี่แหละ
เอ้ยสวยพี่
ไป
เอ๊ะ
หืม
วันนี้ไม่ทำการบ้านเลยอะ
การบ้านอะไร เล่นเกมอยู่ อะไรของเธอเนี่ย
จบแล้ว จบแล้ว
โอ้โหเปิดไมค์ด้วยนะนี่
อ๋อไปไปทำการบ้านก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแบกเอง
อาจารย์อะไรอ๋ออาจารย์นันทนานะ
ไม่ไม่เป็นไรพี่เข้าใจ
ไม่ใช่มันผมจะทำการบ้านที่อาจารย์สั่ง
อ๋อ
เขาเข้าใจผิดหมดโอ้
<laughs>
พูดไม่เก็ต
มีเปิ้ลมาแล้ว
มาดูว่าตายตอนไหน
เนี่ย
ก็อยู่ตั้งนานวะยังไม่ได้ไปไหนเลย
ก็พี่ไปพูดเมื่อกี้
เอ้ามีผู้หญิงด้วยเหรอพี่
ใช่ใช่
แฟนพี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่พี่
ไม่ใช่ครับ
งั้นงั้นงั้นผมก็มีสิทธิ์ใช่ปะ
อ่ามีสิทธิ์ถ้าเมียพี่ไม่ว่านะ
เฮ้ยมีตัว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 
ตรงไหนพี่
มีตัวมา นี่กำลังวิ่งขึ้นมา
อุ้ยอุ้ย กำลังวิ่งขึ้นมา
หลังต้นไม้
โอเคพี่กำลังอ้อมให้
หลังต้นไม้เอ็น หลังต้นไม้เอ็นแล้วก็โคนหินมี
ก้อนหินไหนพี่อ๋อฝั่งนู้นเลยเหรอ
ใช่ล่วงหนึ่ง
สวยพี่สวย อ๋อผมเห็นนะผมเห็นไอ้วอลมันละ
ลูกมันได้
ผมกำลังดันอยู่ผมกำลังดันอยู่
ตัวไหนดันวะพี่
มีสองตัวนะ
เอามันดันไปแล้วใช่ไหมพี่เอ้ยนี่ไงตรงนี้มี
ด้านสองตัว ใกล้ๆมีนะ
โอ้ยโดนเข้าหัวสองนัดไม่แตกเฉยเลยงง
มันบั๊กมากเลยวันนี้ผมยิงแบบ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ผมงัดหัวมันอะพี่
บาเลตพี่บาเลตบาเลต
มันไม่ตาย
ล้มล้มล้ม ล้มสองพี่ล้มสอง
กำลังไม่ช่วยพี่
อยู่นี่มีตัวมีตัวหนึ่งอะ
อยู่ทางพี่เบอร์สามนะครับ
ครับ
ผมกำลังวิ่งไปพี่
อุ้ย
เฮ้ย
เหี้ยหัวดันเลย
ผมจัดผมจัด
หัวแดงนะ
ให้ผมดักวงไหม
ดักดักขวาเลยดักขวาเลยกำลังวิ่งเข้า
โอเคพี่โอเค เอาอยู่ฝั่งนู้นเลยเหรอ
อ่าตรงผม
สวยพี่สวย
โอ้ข้างหน้าดักเราอีก
เฮ้ย
อ๋อ ยิงผมแป๊บเดียวไหมไอ
รถมุด ไอวอลแตก
ไอ้เหี้ยจอยว่าผม
ไอวอลมันเจาะแป๊บแป๊บเดียวเองอะผมโคโน่ผมแป๊บเดียวเองอะ
ไม่รอด
โอ้
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเลยอะ
อ๋อมันเล่นกอซ่า
ทีก็บอก
โอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีคอนเทนต์นะครับการแกล้งอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมจะพิจารณาแล้วก็นำไปเป็นคอนเทนต์นะครับใน อี พี ต่อไปเนาะสำหรับคลิปสุ่มแกล้งคนนะครับทุกคนโอเควันนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย